ค่ะช่วงนี้จะชวนคุยเรื่องของ การตลาดแนว ที่เรียกว่าสวนกระแสกับ ทุนนิยมนะคะ ชวนมารู้จักตลาดอาริยะซึ่งเป็นการตลาดแนวบุญนิยมค่ะรวมถึงชวนไปรู้จักหมู่บ้านราชธานีอโศกกับผู้ใหญ่บ้าน ที่หมู่บ้านราชธานีอโศกตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีคุณขวัญหินแก้วรักพงษ์อโศก ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่กับเราในรายการและไปสวัสดีผู้ใหญ่บ้านกันเลยค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่คะ
สวัสดีค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีนะคะที่วันนี้ได้มาแชร์ไอเดียต่างๆซึ่งน่าจะเป็นโมเดลที่อาจจะเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลายท่านหลายหมู่บ้านหลายสังคมเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะเรื่องของหมู่บ้านราชธานีอโศกอยากให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะที่มาที่ไปหลายคนคงอาจจะเคยได้ยินแล้วแต่ว่าหลายท่านที่ฟังรายการอยู่ก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินสำหรับหมู่บ้านนี้ค่ะเป็น ที่มาที่ไปยังไงนะคะความเป็นอยู่ต่างๆเป็นยังไงค่ะ
ค่ะสำหรับหมู่บ้านราชธานีอโศกนะคะเราก็เริ่มจากที่มีญาติธรรมท่านหนึ่งนะคะ มีจิตศรัทธาต่อพ่อครูสมณโพธิรักษ์เนี่ยค่ะแล้วก็อยากให้เกิดหมู่บ้านหรือชุมชนพวกเอ่ออย่างของชาวอโศกที่
ค่ะ
จังหวัดอุบลซึ่งเป็นจังหวัดที่เป็นบ้านเกิดของพ่อครูท่านสมณโพธิรักษ์ค่ะ แล้วก็ได้บริจาคที่ดินจำนวนหนึ่งร้อยไร่ที่ติดริมมูลนะคะแล้วก็เริ่มมีคนมาบุกเบิกในปีสามเจ็ดแล้วก็ตั้งเป็นสหกรณ์
ค่ะ
บุญนิยมซึ่งตอนนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพลตรีจำลองศรีเมืองเป็นประธานสหกรณ์ค่ะแล้วก็ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์คนของแผ่นดินแล้วก็ปีสามวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะเราก็ได้รับอนุมัติเป็นหมู่บ้านจากกระทรวงมหาดไทยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ณปัจจุบันนี้ก็มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าไร่มีคนอยู่ประจำเอ่อมีบ้านเรือนของชาวชุมชนนะคะ
อือหือ
สองร้อยกว่าหลัง
อือหือ
คนก็ถ้าเกิดรวมคือชาวชุมชนเราเนี่ยจะมีทั้งอยู่ประจำแล้วก็แวะเวียนมาปฏิบัติธรรมด้วยกันเนี่ยค่ะประมาณห้าร้อยคน ค่ะ
อ่าฮะ ค่ะก็เรียกว่ามีจำนวนไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะสำหรับ
อืม ค่ะ
พี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านมาทางสายธรรมะนะคะ คือคือหมู่บ้านราชธานีอโศกนะคะซึ่งอาชีพต่างๆนะที่พี่น้องชาวหมู่บ้าน ทำมาหากินอะไรกันบ้างคะในหมู่บ้านนี้คะ
หมู่บ้านของเราเนี่ยเราจะมีอุดมการณ์ในการอยู่ร่วมกันเนี่ยเพราะว่าทุกคนที่จะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะจะเป็นหมู่บ้านที่ทุกคนรวมกันเพื่อที่จะปฏิบัติธรรม
อ๋อ
คนที่จะมาอยู่เนี่ยค่ะต้องถือศีลห้าศีลห้าเป็นอย่างต่ำนะคะศีลห้าศีลแปดศีลสิบแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
รับประทานอาหารมังสวิรัติทุกคนถือเป็นธรรมนูญหมู่บ้านเลยค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่มีอบายมุขไม่มีสิ่งเสพติดแล้วก็ทุกคนก็จะมาตั้งใจเสียสละปฏิบัติธรรมลดละความเห็นแก่ตัวแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยทุกคนก็จะไม่รับค่าตอบแทนแต่จะ
ดี อืม โอ้
เออต่อ จะไม่มีค่าตอบแทนเลยค่ะ
แล้ว เออ
ทุกคนทำเหมือนเออทำ
เอ๊ะ หมายถึงว่าทุกคนต้องต้องมีสตุ้งสตังค์อยู่แล้วสิคะทั้งนั้นมี
อืม ไม่ค่ะเราก็มาอยู่ไม่ไม่มีก็ได้แต่ว่าเราไม่มีค่าตอบแทนแต่เราจะรู้เอ่อจัดจัดค่าตอบแทนในรูปแบบของสวัสดิการ
อ๋อค่ะยังไงคะ
อืม ซึ่งซึ่งที่นี่ค่ะค่ะเราจะเรียกว่าเอ่อระบบสาธารณโภคีก็คล้ายๆกับระบบกงสีแต่ว่าทุกคนที่มาทำด้วยกันเนี่ยค่ะถือเป็นคนครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกันหาเอ่อทำอาชีพร่วมกันแล้วก็รายได้หรือต่างๆก็จะเข้าส่วนกลาง
อือหือ อื
แล้วเราก็จะจัดสรรมีการบริหารงานด้วยคณะกรรมการที่เป็นคณะกรรมการมีกระบวนการเป็นลักษณะบวรมีบ้านมีวัดมีโรงเรียน
ม อืม
บริหารงานร่วมกันค่ะแล้วก็เวลาจะมีกิจกรรมอะไรเนี่ยก็จะมีการประชุมหารือทุกคนมีส่วนร่วมในการ
ค่ะ อ่า
พัฒนาชุมชนค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็คือมีการมีการประกอบอาชีพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทำทำอาชีพอะไรคะเห็นว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยใช่ไหม ใช่ปะคะ
อืมเราถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ค่ะ
แหล่งเรียนรู้
เป็นแหล่งเรียนรู้ใช่ค่ะเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้วก็เราก็จะมีที่พักผ่อนหย่อนใจในเรื่องของน้ำตกผาแหงนระบบนิเวศค่ะ
ค่ะ
อืม
อืมอืมก็คือเป็นธรรมชาตินะคะที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ธรรมชาติได้ได้ได้ให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะในการที่จะทำให้เรียกว่าบรรยากาศต่างๆก็เงียบสงบอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าก็คือก็คือว่าประชาชนเขาก็ต้องประกอบอาชีพเหมือนกันทำการเกษตรพวกอะไรนะคะที่แต่ว่าปลอดสารพิษ
อืม ใช่ เราจะมี
อะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะอาชีพหลักๆของเราเนี่ยก็จะเน้นสามอาชีพกู้ชาติก็จะมีอาชีพกสิกรรมเอ่อปุ๋ยเอกขยะวิทยาแล้วก็ปุ๋ยสะอาดค่ะ เราก็จะปลูกผักเพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของเรื่องของสุขภาพเราจะกินทุกอย่างที่เราปลูกแล้วก็ปลูกทุกอย่างที่เรากินค่ะ
อ่าฮะ อืม อืม ค่ะที่นี่ไม่มีการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมเพราะว่า
อืม ไม่ไม่มี
ไม่ไม่ทันเพราะเป็นทานมังสวิรัติกันทั้งหมู่บ้านเลยแต่คงจะต้องมีเลี้ยงไก่ไหมต้องทานไข่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่มีค่ะที่นี่ไม่ทานไข่ด้วยเราจะใช้โปรตีนจากพืช
โอ้ ค่ะ อ่าฮะซึ่งซึ่งก็คือทุกอย่างผลิตผลิตเองภายในหมู่บ้านหมดเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะพยายามค่ะใช้คำว่าพยายามเพราะว่าเราก็ยังยังยังไม่ได้ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
พยายาม เออต้องมีการซื้อจากภายนอกบ้างนะอย่างเช่น
ใช่ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ออุปโภคบริโภคอะไรทั้งหลายนี่นะคะ
เกลือ ค่ะเอ่อพวกเครื่องปรุงค่ะเครื่องปรุงบางส่วนแต่เราก็พยายามอยู่นะคะ
อืม ค่ะนะคะก็คงจะเป็นหลักที่ว่าอยู่กันแบบเอ่อพอเพียงแล้วก็เดินในสายธรรมะนะสำหรับหมู่บ้านตอนนี้ก็เป็นหมู่บ้านบวรราชธานีอโศกป่ะคะหรือยังไงคะ ชื่อมีบวรด้วยเหรอคะ
ค่ะ ไม่ค่ะชื่อยังเป็นหมู่บ้านราชธานีอโศกแต่กระบวนการพัฒนานะคะเราใช้
แบบบวร
เป็นลักษณะบวรใช่ค่ะ
อ๋อบ้านบ้านวัดโรงเรียนนะคะ
มีความ ใช่ค่ะ
อ่า ซึ่งอันนี้ก็มีมานานแล้วสมัยก่อนก็อย่างนี้แหละบวรนี่แหละแต่ช่วงหลังนี้ก็ได้ว่าเราห่างไกลเรื่องบวรกันไปมันก็เลยเกิดปัญหาสังคมมากมายที่เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้นะคะอ่านี่ก็เลยเป็นข้อคิดส่วนหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องบวรใครใครที่จำได้ก็ลองไปฟื้นฟื้นดูนะคะว่าจะไงแล้วก็เรื่องของการจัดการหมู่บ้านเมื่อสักครู่ได้มีการพูดถึงมาหน่อยแล้วสำหรับผู้ใหญ่ที่พูดถึงว่าเออแบบ
ใช่
ทุกคนก็ไม่ได้ไม่ได้รับค่าตอบแทนแต่ว่าเป็นมีกงสีที่ว่ายังไงก็มีมีมีกินมีใช้นั่นมีการที่เรียกว่าไม่อดไม่ คือยังไงก็มีชีวิตอยู่อยู่รอดได้จากกงสีที่ว่านั้นใช่ไหมแล้วจะมีบริหารจัดการยังไงในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านคะ
ก็เราก็มีในเมื่อเราอยู่ด้วยกันนะคะเราก็จะมีท่านมีนักบวชที่นี่เราจะมีนักบวชเป็นที่ปรึกษาก็คือตัวแทนของท่านของวัดใช่ไหมคะทาง
อืม ค่ะ
มีคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็มีทางฝ่ายตัวแทนฝ่ายการศึกษามามาประชุมเป็นคณะกรรมการบริหารของชุมชนนะคะเมื่อมีกิจกรรมหรือปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะเอามาพูดคุยหารือกันในที่ชุมชนเออในที่ประชุมของคณะกรรมการค่ะ
อืม อืม
แล้วก็นำไปสู่การการ
อืม
ร่วมมือการพัฒนาในทุกภาคส่วน
อืมอืมค่ะค่ะเปรียบเทียบนะคะผู้ใหญ่คะอ่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของหมู่บ้านราชธานีอโศกหากว่าเทียบกับหมู่บ้านอื่นคิดว่ามีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันเพราะยังไงก็
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเป็นอยู่ในระบบของกระทรวงมหาดไทยเนาะมันมันต่างกันยังไงเมื่อมีการปรับทุกข์กันบ้างไหมสำหรับผู้ใหญ่บ้านอื่นๆที่เขาไม่ได้มีวิธีการหรือว่าไม่ได้มีหลักคิดแบบนี้
ใช่ค่ะ หนูว่าเป็นความโชคดีของหนูมากกว่านะคะเพราะว่าหมู่บ้านเราเนี่ยทุกคนจะถือศีลดังนั้นอ่ะปัญหาเรื่องอย่างน้อยๆแหละปัญหายาเสพติดนี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเรียกว่าเป็นศูนย์ได้เลยเหรอคะ
อืม ใช่ค่ะไม่มีเลยแม้บุหรี่
อืม อ่าฮะ
ไม่บุหรี่ไม่มีสุราไม่มี
อ๋อค่ะ
ไม่มีทั้งไม่มีทั้งดื่ม
ขายไม่ได้นะบุหรี่เหล้านี่ที่นี่ไม่ไม่ไม่ต้องมาขายนะไม่มีใครบริโภค
ค่ะ ค่ะไม่มีขายค่ะร้านค้าเราไม่มีไม่มีบุหรี่ไม่มีสุราแล้วก็คนในชุมชนก็ไม่มีค่ะอืม
อ่าฮะอ่านะคะก็ก็เรียกได้ว่าอันนี้มันก็ทำให้การบริหารจัดการ ง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะเพราะว่าจริงๆยาเสพติดต่างๆนี่มันเป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆที่ตามมามากมายนะที่หลายๆหลายๆผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบางคนก็กุมขมับเลยนะคะเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่มันระบาดไปทั่วเลย
แล้วทีนี้ แล้วก็ด้วยความที่ทุกคนนะคะตั้งใจมาปฏิบัติธรรมทุกคนก็
อืม
จะเป็นพื้นฐานของคนดีอยู่แล้วนะคะ
อื ม
พื้นฐานของคนดีคนที่ตั้งใจมาดังนั้นเนี่ยในการเอ่อพูด พูดคุยปัญหาเนี่ยเราก็จะไม่ จะไม่มีการใช้อารมณ์จะไม่จะไม่มีการใช้ใช้อารมณ์เราเราจะใช้เหตุใช้ผลคุยกันนะคะแล้วก็ใช้ศีลใช้ศีลศีลที่เราเนี่ยค่ะเป็นธรรมนูญ
อืม
ในการดูแลกัน ดังนั้นก็
อืม
ถึงบอกว่าเป็นความโชคดีในการในการเป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่
เรียกเรียกเรียกว่าจริงๆนะเราพูดกันเป็นเหมือนสังคมอุดมคตินะแทบจะต้องแทบว่าไม่ได้ใช้กฎหมายมามาบังคับกันเลยนะเพราะว่ามันก็มีเรื่องของเรื่องของจรรยาเรื่องจริยธรรม
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เรื่องของศีลต่างๆที่เข้ามานะเอ่อเข้ามาในชีวิตแล้วมันก็สามารถที่จะทำให้แบบผู้คนเนี่ยก็อยู่กันแบบสันติสุขนะไม่ไม่การทะเลาะเป็นศูนย์ด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะ
ใช่ค่ะ อืมเรียกว่าทะเลาะได้ไหมเรียกว่าแลกเปลี่ยนทำความเห็นอาจจะมีบ้างค่ะในเรื่องของความเห็นไม่เอ่อไม่ตรงกันก็จะ
ไม่ตรงกันนะคนเรามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะมันก็คงจะมีความคิดที่แตกต่าง
ใช่ค่ะก็จะมี ใช่ค่ะก็จะมีแลกเปลี่ยนกันบ้างอะไรกันบ้างเป็นปกติค่ะเป็นธรรมดา
ค่ะ
ของคน
ค่ะ ค่ะทีนี้มาที่เรื่องของตลาดอารยะซึ่งเป็นหัวข้อที่คุยวันนี้ด้วยนะคะช่วยเล่าถึงคอนเซปต์ของตลาดอารยะหน่อยค่ะ
อืม ก็ สำหรับนริยะก็เป็นหนึ่งใน เอ่อพาณิชย์บุญนิยมที่เป็นบททดสอบเป็นบทเป็นบทฝึกฝนที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์นะคะอยากให้พวกเราฝึกฝนเป็นการลดละความเห็นแก่ตัวแล้วแล้วก็ทำให้เราเสียสละมากขึ้นตามนโยบายของการค้าบุญนิยมที่มีสี่ระดับนะคะก็จะมีขายขายต่ำกว่าท้องตลาดอันดับที่หนึ่งนะคะขายเท่าทุน
อือหือ อืม ค่ะ อือหือ
ขายต่ำกว่าทุนแล้วก็ท้ายที่สุดคือแจกฟรีค่ะ
อ่าไม่มีกำไรนะคะที่นี่
อืม ไม่มีค่ะเราไม่ได้มุ่งเน้นที่จะทำกำไร เราจะมุ่งเน้นว่าเราทำยังไงที่จะทำการค้าที่จะเป็นการฝึกตัวเองให้เสียสละให้ได้มากขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมได้มากขึ้นค่ะ
อ่า อือหือ อืม
อืม
แล้วตลาดอารยะนี้ค่ะคือหมายถึงว่าเป็นเป็นตลาดที่ใช้แนวคิดนี้แล้วก็คือตั้งอยู่ในหมู่บ้านนี้หรือว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในบางช่วงบางเวลาคะ
อ๋อ เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเอ่อยี่สิบสามเริ่มแรกค่ะยี่สิบสามเนี่ยช่วงในจะจะมีเอ่อการพัฒนามาสามช่วงนะคะตั้งแต่ปีสองสามถึงสองเจ็ดเนี่ยอันนั้นจะเกิดที่จะทำที่สันติอโศก
โอ้ ค่ะ
ที่บึงกลุ่มนะคะ
ค่ะ
อ่าช่วงนั้นก็จะมีกิจกรรมก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มญาติธรรมที่เข้ามาเข้าวัดฟังธรรมมีการเอาสินค้าเอาของใช้จำเป็นมาแลกกันมีการซื้อของด้วยใบไม้ เอ่อเป็นการเข้าเข้าวัดฟังธรรม
อืม ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ตังค์เลยใช้ใบไม้เหรอ
ใช่ค่ะ อ่ารุ่นแรกๆจะเป็นอย่างนั้นเลย <laughs>
<laughs> เออค่ะ
ฟังฟังจากจากจากคนรุ่นเก่าๆเล่าให้ฟังนะคะ ก็จะบอกว่ารุ่นเป็นลักษณะของพี่น้องกันมีการแลกเปลี่ยนกันใช้ใบไม้กัน
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาจนถึงปีเอ่อแล้วพอทำไปความหนาแน่นก็คือขึ้นค่ะ บริเวณที่ที่สันติอโศกที่กรุงเทพก็ไม่เพียงพอ ก็ย้ายไปจัดที่ปฐมอโศกค่ะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ก็ย้ายไปจัดที่ปฐมอโศก
อืม
ก็มีพื้นที่มากขึ้น แต่พอปี สามแปด สามเก้า เริ่ม เริ่มประสบปัญหาเดียวกันค่ะ คือพื้นที่ไม่พอ
อืม
เพราะว่ามีประชาชนเริ่ม
ค่ะ
เริ่มรู้มากขึ้น ก็เริ่มสนใจมากขึ้น
ค่ะ
พื้นที่การจัดรถจอดอะไรก็ไม่พอ ก็ปีสี่สิบ
อ่าฮะ
ก็เริ่มย้ายมาที่ หมู่บ้านราชธานีอโศกค่ะ จนถึงณปัจจุบัน
อืม อ๋อค่ะนั่นก็คือเริ่มเมื่อปี สี่สิบ นะสำหรับ
ใช่ค่ะ
ตลาดอาริยะที่ ราชธานีอโศกค่ะซึ่งซึ่งก็คือเป็นเป็นตลาดที่คนไปใช้ชีวิตไปซื้อของเพื่ออะไรอย่างนี้ที่มันมีอยู่ทุกๆวันหรือว่าเป็นช่วงเป็นบางช่วงช่วงที่จัดตลาดขึ้นมา
เป็นเทศกาลค่ะ เป็นเทศกาลเนี่ยค่ะ
ประเทศกาล
เอ่อ เริ่มแรกเนี่ยเราก็เป็นเหมือนเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ ที่ ที่เราค่ะ
อ๋อ
กลุ่ม กลุ่มญาติธรรมกลุ่มชาวอโศกของเรานะคะ จะมีการระดม
ค่ะ
เอ่อ ทำบุญร่วม เอ่อ ทำบุญทำกุศลร่วมกัน แล้วก็ลง ลงขันเพื่อที่จะมาซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อต่อชีวิตประจำวันนะคะ
อ่ะ อืม
เมื่อเช่นข้าวสาร เกลือน้ำมันน้ำตาล แล้วก็เครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะ ขายสามวันค่ะ ปกติก็จะมีวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่ง มกรานะคะ
อ๋อ
แต่ว่าพอช่วง ช่วงต่อมาเนี่ยมีประสบปัญหาเพราะว่าหมู่บ้านราชธานีอโศกเนี่ยค่ะ อยู่ใกล้แม่น้ำมูล น้ำท่วมทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปี เอ่อ ทีนี้ก็ทำให้ไม่สามารถจัดงานได้ เพราะว่าน้ำลดไม่ทัน ก็ย้ายไปจัดช่วงสงกรานต์
อืม
แต่ปีนี้ค่ะพิเศษ เพราะว่าปีนี้ปีหกสี่เนี่ยน้ำท่วมใหญ่ ท่วมมากกว่าปีหกสองอีกนะคะ
อืม
แล้วนี้พ่อครูก็ด้วยความเมตตาของพ่อครูสัมมนาโพธิรักษ์เนี่ยค่ะ เห็นว่าประชาชนเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วม แล้วก็เขาก็จะเดือดร้อน
อืม
ท่านก็เลยคิดว่าอยากให้พวกเรานะคะช่วยบรรเทาทุกข์กับ
ค่ะ
เอ่อพี่น้อง
อืม
เอ่อพี่น้องชาวบ้านนะคะ ก็เลยดำริให้จัดงานขึ้นในปีปีนี้ค่ะ
ค่ะ
ช่วงปีใหม่ เพราะว่าปกติเราจัดสงกรานต์
อ๋อก็เพิ่งจะจัดไปเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นตลาดอาริยะ
แล้วก็จะจัดอีกช่วงสงกรานต์
ค่ะ
อืม แล้วก็จะจัดอีกครั้งค่ะช่วงสงกรานต์
อ๋อโอเคก็จัดในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้แล้วนะสำหรับตลาดอาริยะแล้วเอ่อกิจกรรมในตลาดซื้อของอะไรยังไงมีใครไปซื้อไปขายราคาเป็นยังไงที่บอกว่าไม่มีกำไรเลยแล้วใครจะมาขาย
ค่ะ อ๋อก็ ก็เอ่อทุนที่ได้เนี่ยนะคะปีนี้เนี่ยเราตั้งเป็นปีพิเศษที่เราทุกคนจะร่วมแรงร่วมใจกันเฉลิมฉลองอายุพ่อครูแปดสิบแปดปีย่างเข้าแปดสิบเก้าค่ะเราท่านก็มีดำริที่จะให้ช่วยให้พวกเราเอื้อมเอื้อที่จะช่วยคนมากขึ้นด้วยการตั้งงบไว้ที่สิบล้าน
เออ อืม ค่ะ อืม
งบขาดทุนนะคะงบดำเนินการขาดทุนเราก็ระดมระดมทุนกันจากกลุ่มเอ่อกลุ่มชุมชนและก็ญาติธรรมค่ะก็ได้เงินมาสิบล้านแล้วก็
อืม ค่ะ
จัดซื้อสินค้า
ค่ะ
จัดซื้อสินค้าที่มาจำหน่ายโดยไม่รวมค่าดำเนินการนะคะไม่รวมการค่าดำเนินการใดๆก็สินค้าก็จะมีแยกเป็นสองตลาดค่ะตลาดสินค้าแล้วก็ตลาดอาหาร
อ่าฮะ อ๋อค่ะ
ตลาดสินค้าเนี่ยก็จะเป็นพวกเนี้ยค่ะพวกเครื่องใช้ที่จำเป็นในในครัวเรือนแล้วก็น้ำมันน้ำตาลข้าวสาร
อืม
พวกเครื่องครัวต้นไม้ปุ๋ย
อืม อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตลาดอาหารเนี่ยเราจะขายอาหารจานละหนึ่งบาท
อืม อาหารจานละหนึ่งบาทโอ้โหมีอะไรบ้างคะจานหนึ่งหนึ่งบาทนี่มีกับข้าวอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ เอ่อก็จะมีก๋วยเตี๋ยว
เออ
มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวเหนียวส้มตำผัดหมี่มีราดหน้ามีน้ำน้ำก็เออ
ค่ะ ค่ะ
เขาเอ่อกระบอกละหนึ่งกระบอกละบาทเหมือนเออก็ตอนนี้ เนื่องจากเราพยายามลดเรื่องขยะค่ะเราขายกระบอกสิบบาทแล้วก็คุณสามารถเติมน้ำได้ฟรีตลอดงาน
ค่ะ อ๋อค่ะเป็นเป็นน้ำอะไรคะน้ำผลไม้หรือน้ำอะไรคะ
น้ำเอ่อน้ำสมุนไพรค่ะน้ำมะตูมน้ำกระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวย
อ๋อ ค่ะ
อืม
สิบบาทนะอยู่ได้ตลอดเลยจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะคะน้ำสิบบาทเอ่อข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวจานละหนึ่งบาทนะที่คือของกินนะที่ที่ตลาดแห่งนี้แล้วก็จะมีพวกสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันพวก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จานละบาท ใช่ค่ะ ใช่
อุปโภคบริโภคอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะมีเตามีครกมีสากมีไม้กวาดคือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะที่จำเป็น
<laughs> ค่ะ หมดเลยนะคะซึ่งซึ่งทุกทุกสินค้าที่เอาไปขายเนี่ยคือราคาเท่าทุนไม่บวกค่าดำเนินการ
ไม่เท่าทุนค่ะขาดทุนสมมุติว่าเราซื้อมาร้อยบาทเนี่ยเราเราคิดกันเลยค่ะว่าทำยังไงเราจะลดราคาให้ได้มากที่สุดอาจจะขายแปดสิบบาทหรือเก้าสิบบาท
อ๋อ
ปีนี้เรายิ่งลดเปอร์เซ็นต์ในการเออเราเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการขาดทุนเรา
อืม
พยายามจะทำให้ได้มากคือขาดทุนให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
อืม อ๋อค่ะมันเรียกว่าเป็นเรื่องของอริยะจริงๆเลยนะคือเป็นสิ่งที่มันก็เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นไม่ได้ในระบบทุนนิยมอยู่แล้วอันนี้ก็คือถ้ามีอย่างวันก่อนคุยกับพี่สุวรรณาที่ซองเดอร์นะอย่างอย่างซองเดอร์ก็เอาสินค้าไปขายเนี่ยซองเดอร์ก็ต้องขายขาดทุนเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เราจะมีคณะกรรมการคัดกรองว่าคุณเอ่อสินนำสินค้าเนี่ยมีคุณภาพมาไหมแล้วก็ราคาเท่าไหร่ค่ะสมมติว่าทุนคุณเอ่อ
อืม
ทุนคุณยี่สิบบาทเนี่ยคุณจะต้องขายเอ่ออย่างน้อยละค่ะต้องเอ่อสิบเก้าบาท
ค่ะ
อืม อย่างน้อยก็ต้องขาดทุน
อ่าฮะ อ่าฮะโอ้โห
ค่ะแล้วก็มีคณะกรรมการตรวจสอบ
คนอย่างนี้คนก็เลยหลั่งไหลกันไป จากทั้งอุบลราชธานีทั้งเมืองอุบลเลยไหมคะไปเป็นลูกค้า
อืม โอ้โห
ว่า
เอ่อเราได้รับความตอบรับอย่างดีค่ะแล้วเวลาเราทำ คือชาวบ้านเนี่ยค่ะจะรอคอยแล้วก็คอยถามตลอดว่าผู้ใหญ่บ้านเมื่อไหร่จะจัดงานปีนี้จัดงานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
ค่ะมีคนไปเป็นลูกค้า สักเท่าไหร่ได้ในช่วงที่ผ่านมาที่จัดงานตลาดอารยะนี่ค่ะ
เรา เราเคยนับสถิติรถนะคะมีมี มีคนเคยทำสถิติเฉพาะรถที่จอดนะคะวันละหนึ่งหมื่นคัน
หนึ่งหมื่นคันเลยเหรอโอ้โห
อืม
หาหาที่จอดไม่ได้เลย
อืม
<laughs> มันนั่นไปหมดเลยนะคะเออ
ใช่ค่ะ
เออนี่นี่นี่มีมาแล้วคนอ่าสาวอุบลนะไร่นาฟ้าเอ็นดูนะอ่า
คนก็หลายหมื่น
เออแม่แป๋มมั้งคะมาให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านคนเก่งค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
ไร่นาฟ้าเอ็นดูอยู่ที่อำเภอเดียวกันปะ
อยู่น้ำยืนค่ะ
อ๋ออยู่น้ำยืนนะคะค่ะก็อยากให้สรุปสุดท้ายค่ะสักประโยคสองประโยคให้ข้อคิดหน่อยค่ะเวลาหมดพอดี
อืม
<laughs> คุยคุยเพลินเลยค่ะ
ก็ ก็ขอขอบคุณนะคะก็หวังว่ากิจกรรมของเราเนี่ยช่วงนี้เราก็จะมีกิจกรรมดีๆที่พวกเราช่วยกันคิดช่วยกันทำก็จะมีถนนปันสุขมีกิจกรรมปันสุขใต้ร่มโพ
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่จะตามมารวมทั้งตลาดอาริยะปีนี้เราก็จะจัดอีกรอบนึงนะคะช่วงสงกรานต์วันที่
อืม
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายน
โอเคเดี๋ยวไปด้วยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเป็นลูกค้า
ค่ะ ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมา
<laughs> ค่ะ
มาพบปะแล้วก็มาอุดหนุนมาเลือกซื้อเลือก หาสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันค่ะ
ค่ะโอ้เยี่ยมมากเลยค่ะผู้ใหญ่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะที่มาร่วมรายการค่ะเป็นเรื่อง
ค่ะ
ราวดีๆที่นำมาถ่ายทอดกันให้โลกได้รู้ว่ายังมี แบบนี้อยู่ในโลกใบนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ